สวัสดีค่ะ นี่คือสารคดี ชุด “แผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมี” จังหวัดปัตตานีคือชุมชนเมืองโบราณที่มีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี เป็นรัฐสำคัญและเป็นศูนย์กลางทางการค้า จึงเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมที่หลากหลายและงดงามค่ะ
เมืองโบราณยะรัง คือศูนย์กลางของอารยธรรมอันเก่าแก่ สันนิษฐานว่าคือเมืองลังกาสุกะ หรือหลังหยาซิ่ว หลางหยาซุยในภาษาจีน เมืองท่าสำคัญในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 และเมื่อบริเวณอ่าวปัตตานีเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทำให้เมืองโบราณแห่งนี้ลดความสำคัญลงไป ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 23 ศูนย์กลางของอาณาจักรย้ายไปอยู่ที่เมืองใหม่ คือกรือเซะบานา โดยยังคงบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจในฐานะศูนย์กลางทางการค้า หลังสิ้นสุดราชวงศ์ศรีวังสา อาณาจักรปัตตานีเริ่มอ่อนแอลง และในที่สุดได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสยามในปีพุทธศักราช 2329 มีการย้ายศูนย์กลางของเมืองอีกครั้งในช่วงปีพุทธศักราช 2388 ถึง 2399 ไปยังจบังติกอ ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานี จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2445 จึงถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบัน ปัตตานีประกอบไปด้วยประชากรทั้งชาวไทยพุทธ ไทยจีน และไทยมุสลิม แม้จะมีความแตกต่างในการนับถือศาสนา แต่ชุมชนต่างๆ ได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ดังตัวอย่างของชุมชนบ้านทรายขาว อำเภอโคกโพแห่งนี้ มัสยิดโบราณบ้านควนลังงา อายุหลายร้อยปี เป็นศาสนสถานที่เป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและมลายู เป็นตัวอย่างของความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านต่างศาสนาในการก่อสร้างมัสยิดอันงดงามเหล่านี้
ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันเราก็มีความรักความสามัคคีด้วยกันไหนๆเราก็เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเราก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติใช่ไหมประเทศชาติเราก็อยู่อย่างมีความสุข
ทุกวันนี้ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมแห่งบ้านทรายขาว ต่างมีความรักใคร่กลมเกลียว และยังคงความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นที่มีมายาวนานนับตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ให้ยังคงดำรงอยู่สืบต่อไป
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่ทำให้เราได้เห็นถึงมิติของความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความงดงามภายในจิตใจของชาวปัตตานีที่นำมาสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสงบและสันติสุข นี่คือสารคดี ชุด “แผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมี” สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ